สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็พบกับเซียนแฮกอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เซียนแฮกสิพาไปหยัง เซียนแฮกสิพาไปนี่ครับ เขียดที่เฮาหาได้ตอน อี พี หาเขียดเนาะครับ นี่แหละครับ เฮาจะไปหาปลากันครับ หาโดยวิธี นี่ครับเขียดเป็นเหยื่อ หาอย่างปลาคอครับปลาคอ ไปเบิ่งกันได้เลยครับวิธีการใส่พร้อมกับ เบิ่งนะครับว่าเซียนแฮกสิได้บ่ หรือว่าสิบ่ได้ยักโตเลย <laughs> ไปเบิ่งกันครับ วิธีการใส่นะครับเนาะ เซียนแฮกอันดับแรกเซียนแฮกสิปักไว้นะครับ ปักเบ็ดก่อนครับ ปักเบ็ดให้ มันลึกๆนะครับ นี่ครับ เบ็ด วิธีการใส่นะครับแท่งตรงปากเขียดนะครับ ตรงปากเขียดเหมือนกับเฮาซี่หูเลยครับมัน เจ็บเจ็บหน่อยที่สุดครับ นี่ครับเอาปล่อยลงไป ให้เขียดมันลอยเหนือน้ำนะครับ ถ้ามันบ่ได้จุดเท่ากับปักให้มัน ลอยเหนือน้ำให้ ขามันอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ให้เขียดจมน้ำ ไม่ได้ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เขียดมันก็อยู่ดิน ไปเบิ่งกันต่อครับ มาครับ นี่ใส่หน้าเซียนแหกเองแหละครับ ปากลงไปนะครับครับ ครับ แห้งลงไปนะครับ แบบนี้ไม่ได้ครับ โอ้ เลือกก่อนครับ นี่นะครับ โอ้ โอ้ โอ้มือครับมือตม ระวังนะครับ เดี๋ยวตากล้องตกน้ำก่อนครับ อันนี้ตักไว้นี่นะครับ โอ้ยุ่งหลายแห้งพี่น้องเลย ครับ แต่ว่ามีอย่างหลายครับ ใส่ง่ายๆ หากินแบบบ้านๆครับ นะครับ เส้นแหกก็ขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณ เฮ้ยแปดหลังนะครับ มีแปดหลัง ขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับแล้วคอยไปเบิ่งกันครับตอนยามนะครับเนาะว่าสิได้จักโตบ่ครับ ไปเบิ่งกันครับ ผมกับพาพี่น้องมาเบิ่งอีตง อีตงนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นเอื้อนกันหยังนะครับอันนี้ผมเอื้อนอีตงครับ ตงปลา เป็นมงนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดไปไปเบิ่งกันครับว่าได้ได้หยังบ่ โอ้ได้ครับแต่ว่ามันท่านในร่งหลายครับ เป็นพวกปลาเข็งหน่อยปลาคอหน่อยครับ นอดกุ้ง พอดีแล้วครับเดี๋ยวไปใส่แหนบนะครับ ใส่แหนบกบ ไม่ค่อยเบิ่งกันครับ ว่าผมจะพาใส่ยังไง เดี๋ยว ผมลืมผมไม่ได้เอาคุมานะครับเดี๋ยวผมมา มาเอานะครับ โอ้หอดปู เดี๋ยวได้ปะตัวนี้ ปู ปูครับ ปูนะ นี่นะครับ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมพามาไต่ปูครับ ว่างๆนะครับเดี๋ยวผมพามาไต่ปู ที่นี่เขากับไปยามเบิ้งเป็ดปลาเบ็ดปลาคอนะครับว่า ได้บ่ได้นะครับ ไม่ค่อยไปเบิ้งกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้ ถ้าได้ กะ สิได้ยักตัวบ่รู้ ไปเบิ้งกันครับ กลับไปยามกันเลยนะครับเนาะกับการใส่เบ็ดปลาคอครับ ไปเบิ้งกันครับว่าสิได้บ่ได้ครับผ่านมาเกือบสามสิบนาทีแล้วไปเบิ้งกันครับ มาครับ ดังนี้ท่านติดนะครับ นี่แบบท่านติดที่กันครับ ระวังนะครับเด้อแต่กล้องเด้อ หลังนี้ท่านจืดนะครับ อู้อู้ พี่น้อง ได้ปลาครับ อู้ถือปลาดุกครับ ปลาดุกไง โอ้ โอ้อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะ ไปกันครับไปกัน ไปเถียงหน้ากันครับ ผมว่าได้เอายังมากผมไม่คิดว่าจะถึงแล้ว หามันเลย โอ้โห โอ้จะได้แล้วนะครับตัวแรก ปลาดุกครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ หาปลาคอได้ปลาดุก นี่วิธีการจับ ระวังเงียงนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับตัวแรกครับ ผมหันผมลืมเอาขู่ไปครับ บ่คิดว่าจะถือนะครับ เพราะว่ามันถึงสามสิบนาทีครับโอ้ ไม่ค่อยไปเบิ่งกันอีกครับว่าจะได้จักโตนะครับเพราะว่าผมใส่ได้ใส่ไว้ว่าหลายโตเอ้ยใส่ไว้ว่าหลายตั้นนะครับ ค่อยไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งกันครับว่าจะได้ว่าเพราะว่ายามรอบนี้รอบที่สามแล้วนะครับ ครับว่าถ้าว่าได้เส้นแหกก็จะเปลี่ยนทางนะครับก็จะเป็นฟังทางนั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ครับ เออ รอบนี้ไม่ได้เลยครับ รอบที่สองมันหันก็ได้อยู่ครับตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทายนะครับ ขอโทษเป็นไรครับ ง่ายมองนะครับ เอ้า ดวงนี้ คือกินไปแล้วครับ หายไปแล้วครับ โอ้มาบ่ทันนะครับ งั้นก็ฝากไว้ก่อนนะครับ มันก็ บ่ได้หลายตัวอยู่ครับก็มันก็หายไปนะครับ เบิ่งทางนี้ครับ ช่วงรอบที่สองนะครับเบ็ด เบ็ด เบ็ดหักนะครับ บริไทย เบ็ดเบ็ดว่าดีเองครับ <laughs> มันเลยหลุดไปเลยครับ ทางนี้ช่วงได้ยินเสียงปลาไหลเลยว่าจะเอามาล่องทางนี้ล่องเบิ่งครับ อันนี้ผมก็ปัก ปักไว้นี่นะครับ โอ้ นะครับ ตอนนี้เงียเบิดนะครับว่าเดี๋ยวเงียมานำเดี๋ยวอะ ลองหาเบิ่งแถวนี้ครับว่าสิมีบ่ หาเงียนะครับหาเขียด <laughs> ลืมเอามานำครับ ไฟอันนี้มันก็ มันเป็นแสงสีขาวมันบ่บ่เห็นตา ตาเขียดแล้วครับ เอ้ย ลืมเอามา อืม น่าจะบ่มีครับมันน่าจะ ลงไปแล้วครับ ตรงครับ โอ้ อันนี้ก็เป้งน้ำออกจากหน้านะครับ เป้งน้ำออกจากหน้า มาใส่สระก็ได้ต้องเป้งน้ำออกจากสระออกพร้อมเดี๋ยวขั้นคู่จะขาดครับ นี่ครับจนว่าน้ำท่วมสะพานครับ
ถั่วกินได้บ่นะ
<laughs>
ฉีดยาบ่นะ
ไม่ไม่กลัวประสิทธิยา
อย่าว่าตะไว้
นี่ครับตัวครับ ขายอยู่ด้วยครับเนี่ย
แซ่บครับ
ไปเบิ่งกันครับว่าเซียนแฮกได้ยักตัวนะ เบิ่งพี่น้อง เซียนแฮกก็ได้ ปลาดุกสองโตแล้วครับปลาดุกใหญ่กำลังพอดีครับ ซึ่งปลาคอหน่อยนะครับปลาคอหน่อยมันอีก บืนนะครับก็เลยเซียนแฮกก็เลยเอาออกมาเลยนะครับ มันก็กินปลาหน่อยนะครับขันมันใหญ่ สิย้ำอีกรอบนึงนะครับรอบสุดท้ายครับคัน ไม่ได้เส้นแหกอีก ขอปิดคลิปนะครับ ยังค่อยไปเบิ่งกันครับรอบสุดท้ายครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง รอบสุดท้าย ก็สิได้ไม่ได้นะครับ รอบสุดท้ายแล้ว ยุ่งจะไร ไม่ได้ครับ ตรงนี้ผมถือไม่ยามยังเก่านะครับ โอ้ย ก็ถือเลยครับ หนาวต้องมาเบิ่งตอนเช้านะครับว่าสิได้บ่ได้โอ้ ปลาคอน้อยบืนครับ โอ้บ่ทันครับมันโดดขึ้นมา เออ โอ้ย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับการหาปลาคอนะครับ แต่ว่าได้ปลาดุกนะครับ เซียนแฮกก็หาได้สองตัวนะครับเซียนแฮกก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ถ้าอยากให้เซียนแฮกเฮ็ดอีหยังนะครับก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแฮกเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ